สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน ในวันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมารับชมกับที่ดินเปล่านะคะ ที่ดินแปลงเล็กๆค่ะ วิวภูเขาอยู่ใกล้ภูเขาอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำนะคะ วิวสวยบรรยากาศดีค่ะทุกท่านอยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะมีพื้นที่หนึ่งไร่ มีน้ำและไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านหรือทำที่พักอาศัยนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ อยู่ที่หนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้นะคะ ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่ดินนะคะ ในละแวกของจังหวัดเพชรบุรี สามารถติดต่อนัดชมแปลงจริงได้เลยค่ะทุกท่าน จะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชน เดินทางสะดวกสบายนะคะ สาธารณูปโภคก็ครบครันด้วยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อของผู้ขายโดยตรงนะคะ นัดชมแปลงจริงโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้นะคะสำหรับวันนี้ JK โน ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ